ต่อไปเกณฑ์พิเศษเพื่อสอบบาลีสนามหลวงในการสอบซ่อมปีหกห้านะครับ สำหรับภาคหนึ่ง เกณฑ์ เรื่องสุมนาเทวีได้อธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้ผมเลยขอผ่านเลยนะครับถ้าหากว่าจะดูในรายละเอียด ก็ไปดูที่สุมนาเทวีนะครับ ที่เคยอธิบายไปแล้ว ก็ข้ามมาที่ภาคสอง ซึ่ง <coughs> ก็ถือว่าเป็นเรื่อง ที่มองข้ามไม่ได้เลยครับ ยังไงเสียก่อนสอบก่อนเข้าห้องสอบจะต้องแปลให้ได้ โสกิระเอโกทุกขตมนุษโสตรงนี้ เป็นประวัติ ของเทวดาที่รักษาอุโบสถศีล และนอกจากนั้นนะครับ ก็ออกข้อสอบประโยคปทห้าในปีเดียวกันคือปีนี้เลยครับ ฉะนั้นจึงมีโอกาสค่อนข้างที่จะสูงมาก ในการออกข้อสอบ แล้วก็ผมก็จะให้เขียน นะฮะให้เขียนข้อสอบด้วย อ้าวมาดูครับเดี๋ยวหลังจากแปลอธิบายแล้วเนี่ย ก็จะเป็นข้อสอบให้ท่านเขียนด้วยตรงนี้นะครับตรงนี้เลย หน้า สี่สิบสาม ถึงหน้าสี่สิบสี่ สองหน้าเลยครับให้เขียน ทั้งแปลโดยพยัญชนะและแปลโดยอรรถ ครับแปลโดยพยัญชนะ ในหนังสือถ้าข้อสอบออกมาจริงๆเขาก็จะขึ้นมาให้เรานะครับ โสเทวราชานะ กิระได้ยินว่า โสเทวราชาอันว่าเทวดาผู้พระราชานั้น ทุกขตามนุษย์โส เป็นมนุษย์ผู้ถึงแล้วซึ่งยาก เอโกคนหนึ่ง มุตตวาเป็น ปริพุนชันโต เอ่อขออภัยปริเยสันโตแสวงหาอยู่พระติง ซึ่งงานจ้าง หรือซึ่งการรับจ้าง งานจ้างก็ได้การรับจ้างก็ได้แล้วแต่จะแปลนะปริเยสันโตแสวงหาอยู่พระติงซึ่งการรับจ้าง ละพิตวา ได้แล้ว พติกัมมัง ซึ่งงานคือการรับจ้าง ตัวนี้มันไอ้กัมมังตัวนี้แปลว่างานนะครับ กัมมังแปลว่างานซึ่งงานคือการรับจ้าง สันติเกในสำนักอนาถปิณฑิกะสะ ของเศรษฐีชื่อว่าอนาถปิณฑิกะ นิสายะอาศัยแล้ว ตังกัมมัง ซึ่งการงานนั้น กับเปสิสำเร็จแล้วชีวิตังซึ่งชีวิตอิติดังนี้ นี่ครับจบประโยคแรกต่อไปครับ อัฏฐครั้งนั้น อุโปสถทิวเสประโยคลักษณะ ครั้นเมื่อวันแห่งอุโบสถ ครั้นเมื่อวันเป็นที่รักษาซึ่งอุโบสถ ได้สองอย่างหรือใครจะเอาคำแปลอื่นมาเชื่อม แล้วมันฟังได้ความไพเราะเพราะพริ้ง ก็เอามาได้นะครับครั้นเมื่อวันแห่งอุโบสถครั้นเมื่อวันเป็นที่รักษาซึ่งอุโบสถเอกสมิงหนึ่ง สัมปัตเตถึงพร้อมแล้ว อนาถบิณฑิโกอันว่าเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะ อาคันตวามาแล้ววิหารโตจากวิหาร ปุจฉิถามแล้วอิติว่า เข้าไปในเลขในเลขในตัวนี้ยากครับ อันนี้คือประโยคกินครับประโยคกินนะฮะทำไฮไลท์เอาไว้เพื่อทบทวน แล้วประโยคลักษณะตัวนี้ก็ประโยคกินทำไฮไลท์ไว้เพื่อทบทวนนะครับ ไม่ควรที่จะผิดอย่างยิ่งนะฮะในประโยคนี้เนี่ย อุโปสถทิวสภาโว อันว่าความเป็นแห่งวันเป็นที่รักษาซึ่งอุโบสถ เกนจิอันใครใครกะทิโต บอกแล้วปกติกะทิโตเราจะแปลว่ากล่าวแล้วนะแต่ตัวนี้แปลว่าบอก อันใครใครบอกแล้ว พระติกาสะแก่บุคคลผู้กระทำซึ่งการรับจ้างตัดสะนั้นอัจฉะในวันนี้หรือ ดังนี้ อัจฉะ แปลก่อนก็ได้แปลทีหลังก็ได้พอดีเมื่อกี้ที่ผมแปลทีหลังเพราะว่าผมลืมแปลก่อนผมลืมนะฮะสารภาพว่าลืม แต่แปลทีหลังก็ได้ครับนะแปลทีหลังได้ สำคัญมากครับประโยคนี้กทิโตกล่าวแล้วนะครับ แต่ตัวนี้แปลว่าบอกแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ความอยู่ตรงนี้แหละอันใครๆกล่าวแล้วแก่กล่าวแล้ว คือถ้าแปลว่ากล่าวแล้วมันเชื่อมหาตัวนี้ไม่ได้ มันจะทำให้เราแปลผิดไป มาประโยคต่อไปครับชนาอันว่าชนทั้งหลาย อาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า สามิข้าแต่นายขึ้นประโยคหน้ามาครับอุโปสถทิวสภาโวอันว่าความเป็นแห่งวันเป็นที่รักษาซึ่งอุโบสถ เกนะจิอันใครใครณกะทิโตไม่บอกแล้ว ตัดสะพัติกาสะแก่บุคคลผู้กระทำซึ่งการรับจ้างนั้นอิติดังนี้ คือขึ้นมาให้เต็ม ลักษณะการแปลโดยพยัญชนะแล้ว ควรที่จะขึ้นมาให้เต็มทั้งหมดนะครับ ต่อไปครับเศรษฐีอันว่าเศรษฐี ปุจฉิถามแล้วอิติว่าอาหะกล่าวแล้วอิติว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้น ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปัจจถะจงหุง สายะ มาสังซึ่งอาหารอันบุคคลพึงกลืนกินในเวลาเย็น อัสสะภัตติกาสะแก่บุคคลผู้กระทำซึ่งการรับจ้างนั้น อิติดังนี้ สายมาสังครับ แปลไม่ออกให้แปลว่าซึ่งอาหารเย็นครับ ศัพท์นี้แปลว่าซึ่งอาหารอันบุคคลพึงบริโภคในเวลาเย็น เพราะศัพท์จริงๆก็คือแปลตรงตัวตามนั้นแหละครับแต่ที่นี้ว่าเนื่องจากว่าเราไม่เคยเจอศัพท์นี้มา มันจะมีอยู่คำหนึ่งพอขึ้นไปประโยคสามเดี๋ยวก็คงจะเจอกตะปาตราโส ผู้มีอาหารอันบุคคลพึงกินอันกระทำแล้ว ยากครับ ศัพท์เนี่ยยาก ฉะนั้นถ้าเกิดว่าจำไม่ได้ก็ซึ่งอาหารเย็นเลยครับ เพราะมันไม่ใช่ศัพท์สำคัญแต่มันเป็นองค์ประกอบของศัพท์มาเฉยๆเท่านั้น นะต่อไปครับอัฏฐครั้งนั้น ชนาอันว่าชนทั้งหลายปจิงสุหุงแล้วปัตโถทกัง ซึ่งข้าวสุก อันมีแล่งเป็นประมาณ แล่ง คืออะไรไม่รู้นะผมไม่เข้าใจคำนี้ท่านที่ไปอินเดียก็คงจะเข้าใจว่าข้าวแล่งหนึ่งมันเป็นแบบไหน เขาอธิบายไว้ว่าเหมือนกับข้าว ข้าวเหนียวเอามาปั้นปั้นแห้งๆอ่ะแล้วก็ ไปไป เหมือนหนึ่ง หนึ่งกำมือหรือหนึ่งกำปั้นน่ะ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งข้าวสุกอันมีแล่งเป็นประมาณอัสสะภัตติกาสะ แก่บุคคลผู้กระทำซึ่งการรับจ้างนั้น โส ภัตติโก อันว่าบุคคลผู้กระทำซึ่งการรับจ้างนั้นกัตวากระทำแล้วกำมังซึ่งการงานอรัญเยในป่าตังทิวสังตลอดวันนั้น ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าในวันนั้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราหลุดไปแปลว่าในวันนั้น มันจะมีปัญหาไหมไม่มีปัญหาแต่ขอให้เป็นแปลเป็นตัวแรก ในวันนั้นอันว่าบุคคลผู้กระทำซึ่งการรับจ้างกระทำแล้วซึ่งการงานในป่า ก็คือทำงานทั้งวันความหมายตรงนี้คือ ไปป่า ทำงานอยู่ทั้งวันคำว่าตลอดวันคือทั้งวัน อาคันตวามาแล้วสายังในเวลาเย็น แล้วก็ไฮไลท์ไว้นะฮะประโยคนี้ ไฮไลท์ไว้ เดี๋ยวผมต้อง ขึ้นหน้าต่อไปนะ พัตเตวัฏเทตวาทินมีแปลไม่ได้เสียสองแต้มนะฮะ พัตเตครั้นเมื่อพัดชเนหิอันชนทั้งหลาย วัดเทตวาให้เจริญแล้ว ทินเน ให้แล้ว ครั้นเมื่อพัดอันชนทั้งหลายวัดเทตวาให้เจริญแล้วทินเนให้แล้วจะแปลวัดเทตวาตัวนี้ว่าคดแล้วก็ได้ ถ้าแปลโดยอรรถให้แปลว่าคดแล้ว ถ้าแปลโดยพยัญชนะแปลว่าให้เจริญแล้ว เหมือนกับวัดเทตวาวัฏยิงสุวัดเทสุงที่เจอในที่อื่นๆแต่ถ้าแปลโดยอรรถแปลว่าคดแล้วแต่เราแปลโดยพยัญชนะหากจะแปลว่าคดแล้วก็ไม่เสียหายนะฮะตรงนี้ไม่เสียหายนะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นชเนหิมาเนี่ยเสียหายอย่างแรง เนี่ยที่ไฮไลท์ เอาไว้เนี่ยก็เพราะว่า ถ้าไม่ขึ้นชเนหิมาเสียสองแต้มเลยนะครับ สองแต้มนี่หนักพอสมควร ครั้นเมื่อพัดอัญชนทั้งหลาย คดแล้วให้แล้ว แล้วก็เลขในตัวเนี้ยมันต้องแปลมาจากข้างหลังเท่านั้นจึงจะได้ความอภุญชิตวาวะไม่บริโภคแล้วสหสาโดยพลันจินตเนนะด้วยความคิดอิติว่า อหังอันว่าเรา ฉาโตเป็นผู้หิวแล้วอัสมิย่อมเป็นอิติดังนี้อย่าลืมนะครับตัวนี้อัสมิย่อมเป็นนะ อิติดังนี้ ต่อไปครับ นี่เลยครับ เข้าเลขในมาตรงจินเตตวานะครับ จินเตตวาคิดแล้วว่า นะ จินเตตวาคิดแล้วว่า ตรงนี้ก็เป็นประโยคยากครับ ไฮไลท์เอาไว้เป็นประโยคยาก สาเหตุที่เป็นประโยคยากเพราะว่า โกลาหลังเป็นประธาน และใช้เปิดเลขในซ้อนตัวนี้ด้วย แล้วพอมาแปลโหติ โหติย่อมมีแล้วมาต้องแปลเคเหมารับกับโหติอันเนี้ยหน้าเลขในซ้อนมันก็เลยเป็นการแปลที่สับสนมาก ไฮไลท์เอาไว้ มหาโกลาหลังอันว่าความโกลาหลใหญ่อิติว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเทถะจงให้พัตตังซึ่งข้าวสวยหรือซึ่งพัด ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเทถะจงให้สูปังซึ่งแกง ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเทถะจงให้พยัญชนะซึ่งกับ อิติดังนี้โหติย่อมมีอิมัสมิงเคเห ในเรือนนี้ ทิวาเสทิวะเสสุในวันทั้งหลายอันเยสุเหล่าอื่น เนี่ยครับแปลยาก ถ้าเราไม่เอามหาโกลาหลังเปิดอิติเข้าไปนะ ยังไงท่านก็เสียแต้ม เสียแน่นอนแปลยังไงก็เสียครับเพราะว่ามันจะไม่ได้ความหมายเลยเพราะฉะนั้นจึงให้ให้ไฮไลท์เอาไว้อัจฉะในวันนี้สัพเพชนาอันว่าชนทั้งหลายทั้งปวงนิสสัทธาเป็นผู้มีเสียงออกแล้วหุตวาเป็นนิปัจชิงสุนอนแล้ว ขึ้นหุตวามาไม่ขึ้นมาก็ได้ไม่เป็นไรครับ ประโยคต่อไปไฮไลท์อีกหนึ่งรอบนะฮะ แล้วก็หนักกว่าประโยคแรกอีกประโยคนี้เสียปออย่างเดียวถ้าออกมาเนี่ยคือต้องการนี่แหละเก็บตรงนี้เลยแหละครับหลักๆเนี่ย ประธานนะฮะวัชยิงสุก็คือชนา อันว่าชนทั้งหลาย อาหารังยังอาหารครับนี่ครับแปลอย่างอื่นไม่ได้ด้วย วัฏยิงสุให้เจริญแล้ว ไมหังเอวะแก่เรานั่นเทียวเอกัสสะผู้เดียวแยกศัพท์ออกมาครับเป็นไมหัง เอวะแล้วก็เอกัสสะ ประเด็นหลักๆอยู่ตรงนี้ครับยังอาหารให้เจริญแล้ว ถ้าใครไม่แปลแบบนี้โดยพยัญชนะเสียปอครับ คือเป็นประโยคที่รอ เก็บคะแนนเราอยู่แล้ว เอาใหม่นะครับชนาอันว่าชนทั้งหลาย อาหารังยังอาหารวัฏยิงสุให้เจริญแล้วไม่หังแก่เรา เอกัสสะเอวะผู้เดียวนั่นเทียว เอตังการนังอันว่าเหตุนั้นกิงนุโขอะไรหนอแลอิติดังนี้ ปุชิ ถามแล้วอิติว่าชนาอันว่าชนทั้งหลายอวเสสาผู้เหลือปุญจิงสุ บริโภคแล้วหรือ อิติดังนี้ อ่านะครับมาดูประโยคต่อไป ชนาอันว่าชนทั้งหลายอาหังสู่กล่าวแล้วอิติว่าตาตะ แน่พ่อ ชนาอันว่าชนทั้งหลายณปุญชิงสุไม่บริโภคแล้วอิติดังนี้ ภัตติโกอันว่าบุคคลผู้กระทำซึ่งการรับจ้างปุจฉิถามแล้วอิติว่า ขึ้นเรียนแบบประโยคหน้าครับ ชนานะปุญชิงสุนะฮะ เรียนแบบ ชนาอันว่าชนทั้งหลายณปุญชิงสุไม่บริโภคแล้วกิงการณาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ ต่อไปครับ ชนาอันว่าชนทั้งหลาย ขึ้นมานะครับเปิดเลขใน เลขในยาวครับเลขในยาวยาวยาวมากเลยครับจบนี่เลยฮะโอ้ยาวมากๆครับ ชนาอันว่าชนทั้งหลายอาหังสู่กล่าวแล้วอิติว่า อ้าวมาดูในเลขในก็กำหนดประโยคให้ดีนะครับ ชนาอันว่าชนทั้งหลายณปจันติย่อมไม่หุง สายะมาสังซึ่งอาหารอันบุคคลพึงบริโภคในเวลาเย็น อุโปสถทิวะเสสุในวันเป็นที่รักษาซึ่งอุโบสถทั้งหลาย เคเหในเรือนอิมัสมินี้ก็แปลเรียงไปตามลำดับปกติครับ สัพเพชนะ อันว่าชนทั้งหลายทั้งปวงอุโปสถิกา เป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถ โหนติย่อมเป็น ทิกาตัวนี้ครับเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถเป็นผู้ประพฤติซึ่งอุโบสถเป็นผู้กระทำซึ่งอุโบสถได้หมดเลยครับ คำไหนที่มันสื่อความหมายแล้วสามารถฟัง รู้เรื่องเข้าใจชัดเจน นะฮะเอามาใช้ได้ทั้งหมดเพราะว่ามันใช้แทนศัพท์ครอบจักรวาลครับ อีกะปัจจัยเนี่ยใช้แทนศัพท์ครอบจักรวาล ต่อไปครับ ประธานนะครับ กำหนดประโยคให้ดีดูเลขน้ำให้ทั่วถึงนะครับ ซึ่งเลขน้ำลูกน้ำตรงนี้จบที่กาเรสิ ประธานก็คือมหาเศรษฐีครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยคยากอยู่นะเพราะว่าประธานมาซ่อนอยู่ข้างหลัง มหาเศรษฐี อันว่ามหาเศรษฐี ทาระเก ยังเด็กทั้งหลาย ธนปายิโน ผู้ดื่ม เอาใหม่นะครับทาระเกยังเด็กทั้งหลายอันตมโสโดยที่สุดธนปายิโนแม้ผู้ดื่มซึ่งนมโดยปกติ หรือจะแปลต่อเนื่องเลยก็ได้ทาระเกยังเด็กทั้งหลายธนปายิโนแม้ผู้ดื่มซึ่งนมโดยปกติอันตมโส โดยกำหนดอันมีในที่สุด วิขาเลตวาให้บ้วนแล้วมุขังซึ่งปาก บุคลังยังบุคคลปักขิปาเปตวาให้ใส่เข้าแล้ว จตุ มัทุรัง ซึ่งของอันมีรสอร่อย ซึ่งของอันมีรสอร่อยสี่ มุเขในปาก แล้วก็ปุคลังยังบุคคล กาเรสิให้กระทำแล้ว เต ทาระเกซึ่งเด็กทั้งหลายเหล่านั้นอุโปสถิเกให้เป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถ สำคัญมากครับตรงนี้ไฮไลท์เอาไว้ แปลไม่ได้ตรงนี้ไม่ขึ้นยังบุคคลมากินปอครับเฉพาะเนี้ยยังบุคคลให้กระทำแล้วไม่ขึ้นมากินปอนะครับเสียหนักมาก นี่ที่หนึ่งละสองไม่ขึ้นเตทาระเกมาเสียสองแต้มครับ ไม่ใช่เสียเตตัวหนึ่งทาระเกตัวหนึ่งนะเสียด้วยอำนาจความครับความหมาย ที่ภาษาทาง นักบาลีเขาเรียกว่าแปลเป็นวิกติกรรมะ แปลว่าให้เป็นให้เป็น นะฮะ ฉะนั้นมีโอกาสเสียสูงมากเลยครับเฉพาะอุโปสถิเกกับกาเรสิสองตัวนี้ เสียหนักมากครับ ตัวหนึ่งเสียปอตัวหนึ่งเสียสองศัพท์นะครับ ต่อไปประโยคลักษณะ คันทะเตละปทีเป ครั้นเมื่อ ประทีปแห่งน้ำมันอันเจือด้วยของหอม ก็แปลยังไงก็ได้ให้มีแค่คำว่าครั้นเมื่อตัวเดียวนี่ ชัดเจนแล้วนะ ครั้นเมื่อประทีป แห่งน้ำมันอันเจือด้วยของหอม ชาเลนเตโพลงอยู่ เขาก็จุดขี้ไต้ตอนกลางคืนนะ ขุททกะมหัลกะทารกาเป็นประธาน อันว่าเด็ก ผู้น้อยและผู้ใหญ่ทั้งหลาย ขุททกะแปลว่าเล็กมหัลกะแปลว่าแก่คือเด็กโกงเด็กวัยรุ่นครับอันเด็กน้อยและเด็กวัยรุ่นความหมายอย่างนั้นแต่ว่า เราไปแปลแบบนั้นก็ไม่ได้อีก นะก็แปลตามศัพท์ไปอันว่าเด็กผู้น้อยและผู้แก่ทั้งหลาย สยนะคตาผู้ไปแล้วสู่ที่เป็นที่นอนสยนะตัวนี้ที่เป็นที่นอนสัจชา ยันติ ย่อมสาธยายทวัตติงสาการังซึ่งอาการสามสิบสอง ปณะแต่ว่า มะยัง นะครับตัวนี้ต้องขึ้นต้องขึ้นประธานมะยังนะครับขึ้นตัวอื่นมาไม่ได้ ปณะแต่ว่า มะยังอันว่าเราทั้งหลายณการิมหา ไม่กระทำแล้ว สติงซึ่งสติกเถตุงเพื่ออันบอกอุโปสถาทิวสาภาวังซึ่งความเป็นแห่งวันอุโบสถตุยหังแก่ท่าน ตัสมาเพราะเหตุนั้น อันนี้กินสองปอครับ สองปอ ตัดสมาเพราะเหตุนั้นพัดตังอันว่าพัด อัมเหหิอันเราทั้งหลายปักกังหุงแล้วตวะเอวะแก่ท่านนั่นเทียว ตวังอันว่าท่านพุทธสุจงบริโภคนางพัดตังซึ่งพัดนั้นอิติดังนี้ สำคัญมากเลยครับประโยคนี้ ที่ผมไฮไลท์ไว้เนี่ยถ้าหากว่า ก่อนที่จะเข้าห้องสอบประโยคนี้เนี่ยเป็นประโยคแปลก่อนเข้าห้องสอบครับก็ดูแปลไปด้วยดูทบทวนไปด้วยดูหลายๆรอบตรงไหนที่ไฮไลท์เอาไว้ว่าเป็นประโยคยาก นะครับเน้นแล้วเน้นอีกย้ำแล้วย้ำอีกเลยนะครับ เพราะว่า แปลผิดหมายถึงเสียปอครับตรงนี้สองปอเนี่ย พัดตางอันว่าพัดอัมเหหิอันเราทั้งหลายปะกังหุงแล้วแต่ว่าเอวะแก่ท่านนั่นเทียวตอนอันว่าท่านพุทธสุจงบริโภคนางพัดตังซึ่งพัดนั้นตัวเนี้ยขึ้นประธานมาผิดเนี่ยโดนครับ ต้องขึ้นตะวังเท่านั้นนะฮะตุอันตุหิธามิมะตังอันตังสะสุ สะสุวะโหเออามหาเสนะ ต่อไปครับ พัตติโกอันว่าบุคคลผู้กระทำซึ่งการรับจ้าง ปุจฉิถามแล้วเอออาหะกล่าวแล้วอิติว่าอาหะนะครับ อาหะกล่าวแล้วอิติว่าสเจท่าว่าอิธานิในการนี้ มะยา อุโปสถิเกนะภวิตุงอันว่าอันอันเรา เป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถเป็นผู้ประพฤติซึ่งอุโบสถนะฮะก็ได้เป็นผู้รักษาก็ได้ แล้วก็อะไรอีกนะ เป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถเป็นผู้ประพฤติซึ่งอุโบสถ อ่า ได้ทั้งสองอย่างนะครับสเจทวายทานิในการนี้ มะยาอุโปสถิเกนะอันว่าอันอันเราเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถภวิตุงเป็นวัตติย่อมควรหรือ แล้วก็อาหังปิแม้อันว่าเรา ขึ้นศัพท์นี้มาครับ ตัวนี้จำเป็นนะครับ อาหังอันว่าเราอุโปสถิโกแปลเหมือนอุโปสถิเกนะเลยครับ เป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถพระไวยังพึงเป็นอิติดังนี้โอ้โห หนักครับหนักหนัก ยากครับ ยังไงก็แปลทบทวนหลายๆรอบก็แล้วกันอย่าปล่อยให้เลยผ่านไปเฉยๆนะมันยากจริงๆ แล้วไม่สามารถที่จะมาแก้ต่างได้อีกแล้วนะอย่างนี้ ลำบากจริงๆครับ ชนาอันว่าชนทั้งหลายอาหังสู่กล่าวแล้วอิติว่าเศรษฐีอันว่าเศรษฐีชานาติย่อมรู้อิทังการนังซึ่งเหตุนี้อิติดังนี้ ขึ้นประโยคใหม่ครับ ภัตติโกอันว่าบุคคลผู้กระทำซึ่งการรับจ้าง อาหากล่าวแล้วอิติว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย ปุจฉทะจงถาม นางเศรษฐีซึ่งเศรษฐีนั้นอิติดังนี้ เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วปุจฉิงสู่ถามแล้วเศรษฐีซึ่งเศรษฐีอิติดังนี้ ครับโดยพยัญชนะจบ เท่านี้มีข้อสงสัยไหมครับแปลโดยพยัญชนะสอบถามได้ครับเปิดโอกาสให้ถามครับ แปลโดยพยัญชนะที่ผมพาแปลไปมีสงสัยไหมครับ ก็ถ้าเงียบก็ถือว่า ไม่สงสัยนะครับ